ช่องไทยรัฐโหนกระแสบอกว่าป้าแตนเดือด ไลฟ์ฟาดทนายดังกับทนายเดชาครับ น่าจะเอาปากไปกดลงในชักโครก หลังออกมาให้ความเห็นกรณีลุงพล จากคดีน้องชมพู่ ล่าสุดป้าแตนภรรยาลุงพลได้ไลฟ์ฟาดทนายดังที่ออกมาให้ความเห็นโดยบอกว่าศาลชั้นต้นตัดสินยังมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา คนเรียนกฎหมายน่าจะรู้ต้องเป็นกลางหน่อย น่าจะเอาปากไปกดเอาปากไปกดลงลงชักโครกอืม นะครับก็ไม่ไม่ว่าอะไรนะครับผมไม่โกรธนะปากลงชักโครกไม่เป็นไรเลยคือคือผมไม่ได้โกรธป้าแตนนะครับแกก็สามารถที่จะมีอารมณ์ได้ ตามสะดวกตามสบายนะครับ นะไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรผมก็ว่ากันไปตามตรงไปตรงมานะ แล้วก็ลุงพลแกก็พูดถึงเรื่อง อ่าพ่อแบม นะครับพยานสำคัญที่ทำให้ลุงพลติดคุกเนี่ยแกก็บอกว่าเออแกก็คุยกับอ่าพ่อแบม เรื่องเวลาต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเจ็ดเจ็ดโมงเช้าแกไม่ได้ข่มขู่แต่แกคล้ายๆฟังๆนะครับเหมือนแกเตือนความจำนะเหมือนกับแบบว่าเอ้ย พ่อแบมเนี่ยจำเวลาผิดหรือเปล่าจากเก้าโมงจริงๆมันเจ็ดโมงใช่ไหมที่เจอผม นะโดยหลักแล้วนะครับลุงพลเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะ ไปเตือนความจำอ่าพ่อแบมเพราะว่าการไปเตือนความจำพ่อพ่อแบมเนี่ยกับการข่มขู่หรือการ ให้พยานกลับคำให้การเนี่ยมันจะใกล้ๆเคียงกันอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ศาลไม่เชื่อ ลุงพลเพราะว่า มีการไปบอกให้ พยานปากสำคัญปากเนี้ย นะเปลี่ยนแปลงเวลาจากเก้านาฬิกาเศษเป็นเจ็ดนาฬิกาแต่ลุงพลแกก็ชี้แจงว่าแก เอ่อไปเตือนความจำอะไรทำนองนั้นวันนี้ผมดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของลุงพลเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าแกพูดเหมือนกับตอนที่แกเบิกความในศาลหรือเปล่า ใช่ไหม นะครับนะแต่ถ้าเกิดแกพูดเหมือนไม่เบิกแตกต่างจากการที่แกเบิกความในศาลเนี่ย ผมว่าแกจะมีปัญหานะ นะจะมีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าในศาลชั้นต้นเบิกความอย่าง พอหลังศาลตัดสินแพ้แล้วเบิกความอีกอย่างสมมตินะ ความจริงเรื่องเดียวกันพูดหลายครั้งไม่เหมือนกันอันนี้ผมว่าแม่น้องชมพู่เก็บไว้และเอาเอาคลิปพวกนี้ไปถอดคำพูดแล้วก็อุทธรณ์เพิ่มโทษได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลุงพลก็ต้อง พูดจาให้อยู่กับร่องกับรอยนะในการอุทธรณ์จะได้มีโอกาสชนะคดี นะครับ ก็ในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกานั้นมันก็ยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่าลุงพลจะชนะหรือแพ้ ก็ยังมีโอกาสในการ นะครับ นะต่อสู้คดีนะครับนะครับยังมีโอกาสในการต่อสู้คดีผมอยากจะฝากลุงพลและป้าแตนนะครับ นะ อยากจะฝากนะครับ มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์คดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ ทนายความหรือใครต่างๆเนี่ยเขาจะได้ดูว่าเออแต่ละคนเขามองอย่างไรแล้วก็เก็บความคิด ของนักกฎหมายทนายความอัยการตำรวจต่างๆเนี่ยที่เขามาออกทีวีเนี่ย นะฟังฟังไว้และเอาไปใช้ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไป ถึงแม้เขาจะไม่เห็นด้วยกับเรา นะไม่ว่าใครแม้กระทั่งผมหรืออะไรต่างเนี่ยที่ออกมานั่งวิเคราะห์เนี่ยก็วิเคราะห์ตามคำพิพากษาเนี่ย นะก็ฝากลุงพลป้าแตนว่า คนที่เขาเห็นไม่เหมือนเราเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราต้องติดคุกเพราะเหตุผลหนึ่งสองสามเนี่ย เราก็เอาความคิด นะเอาความคิด นะครับเอ่อนะเอาความคิดของทุกๆคนเนี่ย นะมานั่งคิด จะได้แก้แก้ปัญหาในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้ นะครับนะอย่างเช่นข้อต่อสู้ว่า นะเอ่อหมา ปลาส้ม พาน้องชมพู่ขึ้นบนเขาอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันไม่น่าเชื่อถือหรอกเชื่อผมดิอย่าไปสู้คดีแบบนี้เลยมันมันไปไม่ได้หรอกแม้กระทั่ง คำพูดของลุงพลเองตอนเกิดเรื่องใหม่ๆก็ยังบอกเลยนะครับว่า เนี่ยมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา ผมว่าการต่อสู้คดีอย่างเช่นว่าหมาพาชมพู่ขึ้นเขาเนี่ยอย่าไปสู้แบบนี้เลย นะ ก็สู้เพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงพลยังบอกเลยว่า เอ่อน้องชมพู่ขึ้นไปเองไม่ได้ต้องมีคนพาขึ้นมานะครับ แต่พอมาเปลี่ยนทนายจากทนายตั้ม นะครับมาเป็นทนายคนใหม่ก็แนวทางการต่อสู้เปลี่ยนไปฟังจากลุงพลจะพูดในวันนี้นะกลายเป็นว่าหมา ปลาส้มพาชมพู่ไปตาย นะครับนะนะครับอย่างเงี้ยมันถ้าถามผมเนี่ยผมส่วนตัวด้วยความเคารพนะผมมองว่าไม่ค่อยมีเหตุผลนะเพราะศาลชั้นต้นยังไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรเลยเพราะว่าถ้าสู้แบบนี้ไปผมว่าจะลำบาก นะครับนะจะลำบากนะไอ้ส่วนข้อต่อสู้ว่าเอ่อเอ่อร่างกายหรือศพของน้องชมพู่ไม่ดีไม่มี ดี เอ็น เอ อันเนี้ยอันนี้ยังพอฟังได้ อ่ะพอไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีลายพิมพ์นิ้วมือ นะครับที่ศพ ของน้องชมพู่มันก็เป็นไปได้ที่ว่า นะเอ่ออาจจะไม่ใช่ลุงพลอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้พอสู้ได้เพราะฉะนั้นลุงพลป้าแตนก็ฟังฟังนะครับทนายความนักกฎหมายอัยการเขาออกมาพูดถึงแม้เขาเห็นตรงกันข้ามกับเราเราก็เอาความคิดเอาประสบการณ์ของเขาแล้วเอามาเรียนรู้เพื่อจะปรับปรุงเพราะว่าถ้าเรามีความคิดแบบเดิมเราก็แพ้อีก แพ้เหมือนเดิม เชื่อผมนี่แพ้เหมือนเดิม นะอย่างเรื่องเส้นผมอย่างเงี้ย เราต้องอ่าศาลบอกเส้นผมมันเป็นเส้นผมเดียวกันที่อยู่ในรถ กับที่อยู่ที่ศพ นะเราก็ต้องไปเราก็ต้องไปโต้แย้งนะครับทุกคนครับนะต้องไปโต้แย้งว่าหนึ่งมันไม่ใช่เส้นเดียวกัน นะสอง เส้นผมพวกนี้ นะมันน่าจะติดอยู่กับรถแล้วนานแล้วแต่คนนี้ก็ต้องรู้ว่าไอ้ตอนที่คุณเบิกความในศาลชั้นต้นนะคุณคุณเบิกความอย่างไร นะถ้าคุณเบิกความไว้อย่างหนึ่ง พอมาถึงชั้นอุทธรณ์พอคุณแพ้พอดีคุณเปลี่ยนไปเบิกความใหม่คุณก็แพ้ ก็เหมือนกับกระล่อนปิ้นป้อนไปเรื่อยอย่างนี้ก็ไปไม่รอด นะด้วยความเคารพในฐานะที่ก็เป็นทนายความมานานก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอธิบายว่าหนึ่งเส้นผมเส้นเดียวกันหรือเปล่าคุณต้องต้องต่อสู้ว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวกัน สองเส้นผมเนี่ยคุณก็ต้องอธิบายให้เห็นว่า มันได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรคุณต้องอธิบายให้ดี ถ้าพยานหลักฐานได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ย ก็ต้องตัดพยานหลักฐานทิ้งไป นะครับนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณจะสู้ยังไงก็เรื่องของคุณ นะแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วก็การ การอุทธรณ์เนี่ยคุณต้องพูดเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่าศาลชั้นต้นคุณบอกไม่เคยล้างรถ พอมาศาลอุทธรณ์คุณบอกว่าอะไรเนี่ย สงสัยเจ้าหน้าที่เอาเส้นขนมายัดไว้ในรถผมหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้ไปไม่รอดหรอกพอแพ้แล้วก็เปลี่ยนเหตุผลไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องสู้เหมือนเดิมแต่จะต้องทำอย่างไรให้ศาลอุทธรณ์เชื่อ แต่ต้องใช้เหตุผลเดิมจะเปลี่ยนเหตุผลไม่ได้ นะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญนะ นะนะครับนะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะเรื่องพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยอันนี้ต้องสู้ให้ขาด นะที่มาที่ไปเส้นขนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญ นะแล้วก็พยานปากพ่อแบมนี่ก็สำคัญ นะครับอันนี้ก็สำคัญมากในการที่จะทำยังไงให้ศาลไม่เชื่อถือพ่อแบมแต่ถ้าศาลยังเชื่อถือพ่อแบมอีก ลุงพลก็ติดคุกดีไม่ดีจะโดนประหารชีวิตอันนี้ก็ฝากไว้ แต่อย่างไรลุงพลก็ยังมีโอกาสต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาอาจจะแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ ศาลอุทธรณ์ นะอาจมีคำพิพากษาทั้งหมดสี่แบบหนึ่งพิพากษายืนยกกลับแก้มีสี่อย่าง ยืนยกกลับแก้สี่อย่างก็ลองดูว่าจะทำยังไง นะครับต้องดูแต่ละประเด็นจะทำไงศาลเชื่อว่าโทรศัพท์มีเครื่องเดียวจะคุยกันยังไงคุณก็ต้องไปต่อสู้ว่า เอ่อที่ศาลตัดสินมันไม่ถูกต้องอย่างไรที่ถูกต้องเป็นอย่างไรมันก็ต้องไปแก้แล้วก็ฟัง คนที่ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมีนักกฎหมายเยอะแยะมากมายก็ไปเรียนรู้ นะเอาความเห็นต่างบ้างอะไรบ้างมารวมๆกันนะครับ นะและการเขียนอุทธรณ์ฎีกาไม่ต้องรีบร้อนครับ นะไม่ใช่ว่ามีเวลาหนึ่งเดือนเขียนเสร็จเลยไม่ต้องครับ ขยายทีละหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนไปสักห้าครั้งหกครั้งก็ได้สักครึ่งปีแล้วค่อยค่อยอุทธรณ์ก็ได้ไม่ต้องรีบร้อน นะแต่การออกทีวีนี่ก็มีดาบสองคมนะ นะพูดดีก็ดีไป นะพูดไม่ดีก็ไปไง นะ ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายของแม่น้องชมพู่เขาก็จะเอาไปเป็นหลักฐานเล่นงานคุณต่อไป นะครับ
อืม
นะเข้าใจนะครับ นะ เอฟ ซี ของ ลุงพลก็ยังรักลุงพลเหมือนเดิมถึงแม้ศาลจะพิพากษาว่าเป็นคนผิดทำให้น้องชมพู่ตาย <coughs> ก็อย่างว่านะครับ บางคนถึงผิดยังไงก็รัก ก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็ว่ากันไปก็เป็นความเชื่อความรักของแต่ละบุคคลนะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับพี่น้องครับ นะเรื่องลุงพลป้าแต๋นนี่ก็ยังคงอีกหลายวัน นะยังมีประเด็นที่น่าสนใจเยอะ นะ
อืม
นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร นะดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร อืม นะดูต่อไปนะนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร นะครับถามว่าลุงพลมีโอกาสชนะคดีก็มี แต่จะชนะอย่างไรก็ไม่ใช่หน้าที่ผมมันเป็นหน้าที่ศาลแต่ตอนนี้เป็นคนผิดแล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า อย่าไปเปรียบศาลเป็นเหมือนเวทีมวย ชนะคะแนนชนะน็อกอะไรพวกนี้อย่าไปพูดเลย นะผมว่าไม่เหมาะสม ศาลชั้นต้นท่านตัดสินว่ามีความผิดก็คือมีความผิดก็ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์แล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ อ่าเป็นคนที่มีความผิดนะ เพราะฉะนั้นชั้นอุทธรณ์ฎีกาก็ต้องดูว่าจะต่อสู้ยังไง นะต่อสู้ยังไงครับ นะมันก็มี มีหลายเรื่องหลายทางนะครับในการต่อสู้